ถ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับตำรวจไม่จับฮะ
ตำรวจไม่จับถ้างั้นป้าขอภาพเด็ดหน่อยเถอะ
นอนนะ
อันนี้คือปู่มุนีนะคะช่อง
นอนรอเธอที่หน้าศาล
ปู่มหามุนี เป็นภาพที่ มันหายากคงจะหาดูไม่ได้อีกแล้วนะคะ
อยู่นานแล้วทำไมลุงยังไม่มา
สำหรับป้าเปียกนะคะช่องกระท่อมชมจันทร์ channel นะคะก็คือ
นอนรอ
คงจะไม่เห็นภาพปู่แบบนี้ง่ายๆนะคะก็เลยขอเก็บภาพหน่อยนะคะ
นอนรอ
ยังไงก็ รบกวนเวลาพักรบกวนเวลานอนเพราะว่าอยากได้ภาพเด็ดนั่นเอง ก็นั่งไลฟ์นอนไลฟ์กันเลยวันนี้คงจะยาวทั้งวันเลยนะคะ จะอยู่ท่าไหนจะอยู่ยังไงก็เชิญตามสบายนะคะพี่น้อง <laughs> อันนั้นน้องแอนนะคะโอเคไม่รบกวนเวลาพักผ่อนของปู่ <laughs> ได้ภาพเด็ดแล้วไปก่อน เออก็ให้ดู รออยู่ที่ไหนตอนนี้เจอปู่มหามุนีอยู่ที่ไหนนะเหรออยู่ที่นี่
นัดสอบพยานเฉยๆครับยังไม่ได้ตัดสิน คดีเพิ่งจะเข้าสู่ระบบกระบวนการยุติธรรม